ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมมาดูกันต่อใน part ที่ 9 แล้วครับ มาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า ว่าผมจะปราบไอเวนมาโลได้เปล่าครับ มาดูกันเย่ โอ้โห โอ้7 นัด ถ้ามีเสียงพัดลมขออภัยด้วยนะฮะอุ้ยมาแล้วพอดีเลยอุ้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 ย นี่ผมจะทำให้คุณภูมิใจนะคุณแม่ดูผมนะ ภูมิใจอะไรวะเนี่ย จะบ้า ท่าทางคงต้องทำแบบนี้ด้วยแหละ แบบไหนวะตายไงฆ่าแม่งให้ตายเนี่ย reload เดี๋ยวก่อน มันจะพุ่งอีกละจะพุ่งอีกแล้ว พอดีผมมีที่หลบครับ รู้เรื่อง มาดิหยุดนะ หยุดอะไรมอโลก็สภาพสุขภาพดีใช่ป่ะ ดูตัวมันดิ โอ้ไม่หลังค่อมหรืออะไรเลยก็ปกติ เฮ้ยมันจะอ้วกเดี๋ยวก็หาที่หลบแป๊บทำอะไรอ่ะ อุ้ย มันดูเป็นปลายักษ์มากเลย นี่ ตาย คือผมไม่รู้ว่ายิงตรงไหนนะแต่ว่าตรงตามก็เยอะเหมือนกัน เดี๋ยววิ่งสิโอ้โหไม่วิ่งกูก็ตายดิ อีธานเจ็บ มันเป็นกรดครับผมว่า ดูเนาะ มลอย อุ้ยมีอีกแล้ว ประดิษฐ์กระสุนเปิดที่เก็บของเพื่อประดิษฐ์กระสุน โอเคมันจะพูดย้ำทำไม ก่อนเปิดปากออกมา โอ้ ใส่กระสุนก่อน ปั้ง รอดป่ะวันนี้ ผมเห็นสีแดงๆตรงไม้ตรงปากขออภัยด้วยปกติไม่ค่อยขึ้นสีแดงขนาดนั้น ทำไมเกลียดฉันล่ะใครเกลียดวะ เขาน่าจะพูดถึงคุณแม่ คุณแม่ไม่รักผมเลย มันคือคำสั่งใช่ไหมเนี่ยอุ้ยแล้วดูสภาพมืออีธานครับโอ้โห ไม่ได้โดน ราดน้ำพระเชงไปก็คืนสภาพแล้วทำอะไรมานะเฮ้ยมันอ้วก หาที่หลบก่อน ตรงไหนสักที่หนึ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ได้ว่ะ อุ้ยต้องทนนะเนี่ย อุ้ยยิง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  จริงมันต้องมีที่หลบดิ อุ้ย ระเบิด สักดอกหนึ่ง ว่าระเบิดนี่คือสุดยอดมากเลยครับ <laughs> ไอสารเลว อะไร นี่ตายซะ โดนกี่นัดเนี่ย มันตายยากตายเย็นจริงๆไอ้พวกนี้ เดี๋ยววางระเบิดกันครับโอเคอุ้ย เอ้าตายแล้วเหรอ ดี บ้าเอ้ย บังหน้าทานหาที่บังเหอะ ตัวแตกปะวะ โอเคตัวแตกแต่ว่าถอยทัน เป็นการเชื่อมต่อทั้งหมดเลย
In death as he was in life.
ตายแล้วยัง น่าขยะแขยงเหมือนตอนมีชีวิต คือแปลว่าอีธานมึง
Disgusting.
บูลลี่อ่ะ <laughs> ใส่ไม่เดบูลลี่คน ไอ้เวนอีธาน เขาเลือกไม่ได้หรือว่ามันเลือกวะ ไม่รู้อะช่างเถอะไม่ต้องไปวิจารณ์มันหรอก ครับท่านผู้ชม คือหัวญาติฟาร์มก่อนนะแต่ว่าเดี๋ยวขอตัดทิ้งตรงที่มันฟาร์มแล้วกันนะ ครับแต่ก็ฟาร์มเรียบร้อย เป็นลูกซองเย่ มีให้อ่านแน่เลยโอเค คุณแม่มิรันดาให้โหลรถมาไม่มีใครชอบฉันฉันเลยคิดว่าพวกเขาน่าจะกันฉันออกไปอีกแต่ไฮเซนเบิร์กบอกว่านี่คือสาเหตุที่เราแต่ละคนได้โรถพิธีก็จะเกิดขึ้นด้วยไม่ว่าได้ ไม่ได้ถ้าไม่มีเราทุกคนแต่คุณแม่จะดู ไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่ เขาบอกว่าคุณแม่ไม่ค่อยสนใจคุณแม่บอกว่าโรถเป็นพาหนะดิ ถ้ามีพาหนะคุณแม่ก็ แม้ว่าตายมานานแล้วก็ได้ ก็คือมีพาหนะลูกจะกลับมาแต่ถ้าหากเป็นแบบนั้นจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันล่ะฉันไม่ใช่ลูกแท้ๆของคุณแม่เธออย่าทิ้งฉันไหมนะไม่ น่าจะเป็นของไอ้มอนโล ที่เขียนความในใจไว้ รวมกุญแจผู้ยังไม่เกิด4ปีก เป็น6ปีก
You're better off than I thought.
แกนี่เก่งกว่าฉันคิดนั่นน่ะ
Who's that?
ใครน่ะ
Oh, come on.
โถแม่น่ะ
We just met a while back.
เราเพิ่งเจอกันเองนะแต่มันก็สำคัญหรอก
Not that it really matters.
นายคือไอ้
You're the last asshole in my way, aren't you?
สวะคน สุดท้ายที่ขวางทางฉันทีนะถ้าอยาก สู้
I'll give you that, Ethan.
ฉันก็จะจัดให้นะอีธาน
But what's the plan when you have all four flasks?
แต่กี้มีแผนจะทำอะไรถ้าได้โดดทดลองมาทั้งสี่แล้ว
What are you trying to get at?
พยายามจะทำอะไรนะ
I could lend you a hand.
ฉันช่วยได้นะฉันช่วยนายได้นะ
Not trying to get on my good side?
พยายามผูกมิตรกับฉันเหรอ
I don't get cocky.
อย่ายิงไปเลย
I'd kill you if you weren't worth the trouble.
ฉันคงฆ่า แกไปแล้วถ้าแกไม่มีประโยชน์ ว้าว
There's a stronghold not too far outside the village.
มีป้อม ปราการ อยู่ไม่ไกลจาก หมู่บ้านนัก
Go there
ไปเอาโหลดทดลองที่นั่นมา
and get my flask.
ทำแล้ วจะให้ผ่าน
Do that, and you pass.
เหรอก่อนอื่น
First, head back to the graveyard.
กลับไปที่สุสานนะ กลับไปไหมวะ ไอคนหลงตัวเองเฮ้ย
Self-centered prick.
อีตาน คาดูอะ what is this
Is that?
มันมีชีวิตเหรอ นั่นสิ ขออนุญาตฟันทีหนึ่งแกะ ที่มันแทงเข้าไปเฮ้ยเฮ้ย โอเคมันไม่แตก ชื่อว่าคาดู โอเค ครับท่านผู้ชม สุดแสนจะซ่า ว้าว <laughs> ไปไงเนี่ย ไปไม่ได้ กุญแจยังไม่มีปีก เอามันเปิดได้นี่หว่า6ดอก เอ้ยไม่6ปีก ปลดล็อกแล้ว พร้อมครับท่านผู้ชม ตรงนี้มุดได้ แต่ไม่มุดจะดีกว่า <laughs> อ่ะ สุดแสนจะแจ่ม ตรงนี้ผมสามารถ ผมเพิ่งขึ้นมานี่หว่า ไปทำไมอีก อ่ะ เราเข้าไปโบกลังเก่าดีกว่า อันนี้มันตรวจสอบได้ เปิดดู ตรวจดู โอเค เขาพาเราขึ้นแล้วครับ มันสูงจังวะ ปะโท และก็ยังไม่ถึงอยู่ดี เฮ้ย มันสูงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้โห ขออนุญาตตัดครับ บันทึกได้ อ่ะ มีที่เซฟเกม โอเคครับ เราจะทำอะไรต่อดี ลองหันดูรอบๆสิ ไม่มีอะไรเลย ฮูลา โอเค ตรงนี้ประตู ตรงนี้ก็ประตูเหมือนกัน ผมรู้สึกว่ามันเป็นแดงๆอยู่อะ เอ๊ะ ตรงไหนอะ ตรงนี้ปะ ใส่แคลงไปก่อนกัน ข้อเหวี่ยงครับ ใช้หมุนกังหัน นอกจากหมุนกังหันแล้วมันยังใช้สำหรับเปิดประตูได้ด้วยนะครับ ชอบความปริศนา แล้วก็ Engine ใหม่ RE Engine มันไม่ได้ย่อมาจาก Resident Evil Engine นะครับ โอ้ย ก่อนจะไปผมอนุญาตขอดูเช็คก่อนแล้วกัน ว่ามีที่ไหนมันน่าไปบ้าง ตรงนี้ครับ ตรงนี้สามารถใส่ลูกบอลกลมๆได้นะ โอเค ซึ่งไม่มี โอเค ค่อยไปหาเก็บที่อื่นก็ได้ ตรงนี้ก็ไปได้ไม่ต้องไปขึ้นตรงนั้นอะ แล้วก็ตรงนี้ก็ไปได้โอเคผมพร้อมแล้วครับพร้อมลุย กระสุนพร้อมทุกอย่างพร้อม กระบอกนี้ก็พร้อมเหมือนกัน เป็นปืนที่ผม เก็บไว้นานมากแต่ไม่ได้ขายสักที เดี๋ยวมันก็เผลอ reload คอยดู ลูกซอง2 นัดครับ อะไรกิ๊กๆกักๆอุ้ย อุ้ย อยู่บนตึมเลย นี่ไงลูกบอล นางเงือก น่าจะเอาไว้สำหรับเมื่อกี้แหละ ฮัลโหล เก็บกันดีกว่า ตรงนี้ไม่ใช่เส้นทางหลักสำหรับภารกิจนะครับแต่ว่า ไม่เป็นไร เผื่อใครไม่เห็นหนทางนะครับเฮ้ยโอ้โห ไป4 นัด ว้าวดีกันทัน อีกดอกไหม นี่มัน M1911 หรือเปล่าเอ้ยรู้จักเปล่า M1911 เนี่ย เป็นปืนหนึ่งที่ยิงรัวได้ครับ สุดแสนจะมัน วันฮิต เฮ้ย เฮ้ย เอา หลบก่อนแป๊บนึง โอ้โอ้แก้กากไปเย็นพวก อุ้ย ไม่เห่าหอนเก่งอย่างนี้ล่ะ อุ้ยอุ้ย เอาไงดีครับลูกซองไหมแต่แบบไม่น่าคุ้มว่ะ มันตายยากตายเย็นจริงนะ โอเคไหนๆมันก็หนีละ ผมขอย้ายกระท่อมแล้วกัน เอา ฟื้นเก่ง5 6 7 นัดถึงจะตายครับ เฮ้ย อุ้ย มันทำอะไรจะเอาหน้ามา เป็นซีดานเหรอฮะ เอาหัวมงนะ <laughs> ตลกโร แต่ถ้า ยิงหัวก็น่าจะไม่เยอะนะเอาอีกแล้ว นี่ก็ไม่มีอะไรนี่เอ้ยมี กระสุนไรเฟิล ดีครับที่แบบ ตามเหลือไปเห็นพอดี ไรเฟิล ผมว่าผมยิงไม่โดนเชื่อดิ อ๋อโดนชัวร์ลูกนี้ เรียบร้อย ถึงกับตายคาหลังคาเลยทีเดียว <laughs> อะไรอีกอะ แน่แน่แน่มีคำรามมีคำราม เสาไฟว่ะ ตรงนี้มีสมุนไพรผมขออนุญาตไปนู่นแล้วกัน บินมาแล้วแวบ เด แน่แน่แน่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหลบกัน เฮ้ย เฮ้ยมาใกล้เกิน อีกดอกหนึ่ง3 นัดตาย4 5แถมให้6มันไส้แล้วมันก็แบบอยู่ใกล้ๆเลยรู้ โอเค ไลเคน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 น่ากลัวกว่า ไลเคนน่ากลัวกว่าน่ากลัวกว่า ปากไปร้อนใน I'm sorry แม่งพูดไม่ได้ แบบชัดเจนอะไรเงี้ย ปาหรอกปกติคนธรรมดาก็พูดไม่ค่อยชัดอยู่แล้ว <laughs> อ่ะ ลุยต่อ รีเล็ก ล็อกจากอีกด้านมาสั้น เอาอีกแล้วครับ เขาบอกว่าเขาชื่นชอบการแหลก <laughs> แม่มิรันด้ายกภูเขาให้ฉันทีนี้ฉันจะทำการทดลองให้คาดูเยอะๆเลยนี่คือห้องแลบพิเศษลับๆของฉัน ทำการทดลองคาดูเยอะๆเลยไอตัวนั้นได้เลยวันนี้ทดลองคาดูไป3รายแต่ทุกรายก็ล้มเหลวและวุ่นวายไปหมด ฉันใส่คาดูเข้าไปและพยายามใช้เข็มฉีดเลือดหมาป่าเข้าไปในกระดูกสันหลังผู้ทดลองทั้งดิ้นแล้วก็ฆ่าผู้ช่วยฉันด้วย ฉันกดมันไว้ไม่ได้เลยจับมันใส่กรงตอนนี้ ต้องไปให้อาหารแล้วให้อาหารอะไรวะ มันดูเดือดเลือดคลั่งจังเลย ไปเดี๋ยว เปิดดู อุ้ย โอ้ วูฟแบรนด์ my god เดี๋ยวก่อนมันต้องใช้ครับมันต้องใช้อยู่แล้วปืนแบบนี้คือแบบ มันคือซุปเปอร์ปืนจริงๆนะ เดี๋ยวหาที่ลงให้มันก่อนเดี๋ยวผมจะไปขยายกระเป๋าด้วยครับลืมขยายกระเป๋าด้วย ช่องเหลือน้อยเหลือเกินโอเค เช็คโอเคมีอยู่3 นัดสำรอง3 นัด โอเค ทั้งหมด6 นัด ปืนแร่นี่ความแรงสูง คุณปลดล็อกมันแล้ว โอเค ใส่ยิงตูดมัน1 ดอก เฮ้ หวัดดี เอามาดิ เข้าหน้าไปดิ มา แม่ เดี๋ยวรู้เรื่องเลย ไปไหนแล้วอ่ะเอาไอเวน หนีเก่งจริง อย่าโผล่หน้ามันนะ โผล่หน้านี่ยัดเลยนะ อะดิ นี่นี่นี่อะดิ รู้เรื่องรู้เรื่องนะ โอเค เห็นปืนนี้เปล่าหนึ่งดอกยัดหน้าเข้าไปตายคาที่ ไอ้โคตรเทพ เหมือนแบบมีใบผู้ยิงมันอะ <laughs> สัตว์ลายคริสตัล โอเคเคลียร์ทุกที่คือเคลียร์หมดแล้วอะแบบ มันไม่แดงให้แล้วครับ มันดี <laughs> โอเค let's go นี่ นี่แน่ <laughs> ไปไหนดีอะ ไม่รู้ช่างเถอะ โอ้ ดีนะเนี่ยไป อุ้ย โอเค let's go ไปเดี๋ยว ฮูลาลาฮูลาลา บันทึกการเดินทางบันทึกทับเลยครับ เดี๋ยวผมไปลูกบอลใช่ไหม ตรงไหนวะ ลืม ข้างล่างเหรอไม่น่าใช่ดิ ใช่ป่าวะ ใช่เหรอ ไม่ใช่ บอกแล้วว่าไม่ใช่ อยู่นี่ อ่ะ ลูกกลมๆนี่ไงลูกบอลนางเงือก โอเคเอียงขวา ลงซ้ายก่อนก็ได้ เอียงลงซ้ายอ่ะเอียงลงขวา เอียงลงล่างแล้วก็จะไหลขึ้นขึ้นขึ้น มันจะตกปะวะ โอเค เอียงลงนิดนึง โอเค ล่วงลงล่างอ่ะ ใช่ไม่ใช่ทางนี้ ไหลลงไหลลงไหลลง มายัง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 โอเคนั่นแหละ เฮ้ยมันมีลูกกงกงนี่หว่า อย่าเพิ่งขยับนะครับให้มันไหลลงมาก่อน เฮ้ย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 ไหลลงไหลลงไหลลง แล้วเอียงซ้ายนิดนึง มาแล้วมาแล้วเอายังอีกเมื่อกี้เกือบได้แล้ว ลงยังเอียงซ้าย แล้วก็เอียงขวา ผมเอาด้านลงเป็นเอียงนะครับ เนี่ยเอียงลงล่างอ่ะ ถึงละเอียงขวาแล้วก็ไหลลงเอง โอเค สุดยอดไม่รู้ว่าได้อะไรแต่ว่าก็น่าจะดีอ่ะกะโหลกสีโศก ทำไมชื่อมันเท่อย่างวะกะโหลกสีโศก <laughs> มีไมล์อยู่5ระเบิดแสง โอเค ไม่ได้แย่ครับได้อยู่ พรึบพรึบพรับพรับ เราจะไปไหนเราจะไปหาไฮเซนเบิร์ก แต่ก่อนจะไปหาไฮเซนเบิร์กเราต้องฆ่าบอสก่อน บอสที่ว่าน่าจะเป็นบอสไลแคนนะครับ ตั้งแต่ตอนแรกที่เรามาเจอ ไอคนที่เราโดนปักธนูอ่ะแล้วมันจะฆ่าเราแต่แบบมีเสียงระฆังก่อนอะไรอย่างงี้ เหมือนภาคแรกมากเอ้ยเหมือนภาคสี่มากเลย ผมจะพูดภาคสี่นี่เป็นภาคแรกอยู่แล้วเนี่ย อ่ะ อันนี้ไปปราสาทป่ะครับ ใช่เหรอ เปิดได้ป่ะวะเปิดได้โอเค อ้าว save ด้วย ผมใส่โหลกันแล้วกันมีโหลอยู่โหลหนึ่ง แล้วก็ขาดอีกหนึ่งโหล ใส่เข้าไป สุดยอดมากต้องอย่างนี้โอเคสวัสดีดุ๊บ พุงย้อยใช่ <laughs> อ๋อโทษที
Ah, my apologies.
โอเค ตาม policy เลยครับ
Please do take a look at my new stock.
ผมไม่ให้ดู การแต่งปืน <laughs> โอเคครับสำหรับ ไอ้อะไรนะ เราข้ามสะพานมาเมื่อกี้เราใช้ข้อเหวี่ยงมานะครับนี่ก็จะเจอพวกนี้เนาะ โอเคไหมตรงนี้ก็ไปได้นี่หว่า โอเค ผมจำได้ว่าผมเคยหลงทางแถวนี้นะ ใช่ไหม ใช่ดิผมเคยหลงทางปะ ตรงนี้ก็มีสะพานขึ้นได้เหมือนกันครับ เราต้องสำรวจให้ครบครับเป็นการแคสเกมที่คุ้มค่าสำหรับผู้ชมนะฮะ สำรวจให้ครบแล้วตรงนี้ไปได้เหรอ ไปได้ปะวะ ปราสาทเดเมเทียสกู โอเค นี้ใช้ข้อเหวี่ยงได้ครับใช้แคลงได้ผมขออนุญาตเรียกแคลงแล้วกัน นะครับถ้าเกิดผมเรียกข้อเหวี่ยงก็คือข้อเหวี่ยงนะถ้าเกิดผมเรียกแคลงก็คือข้อเหวี่ยงเหมือนกันนะครับ CRANK แคลง โอเค ดีมากอีธอน ทำอย่างนี้แหละ จะลูกสมุนเนี่ย ผมพูดใกล้เกินไปไม่ได้ผมขออภัยด้วยนะบางทีมันก็แบบนั่นนิดนึง มาอ่านกันดีกว่า โอเคข้างเซฟมีอ่านทำของที่มาขอเสร็จแล้วช่วยเอาไปส่งที่บ้านที่มีปล่องไฟสีแดงเดินผ่านท่าเดินผ่านท่าไปซากปรักพัง จะได้เป็นหมู่บ้านเลยโอเค ก็คือเดินผ่านซากปรักหักพังไปบ้านที่มีปล่องไฟสีแดงนะครับก็คือเหมือนเป็นการฝากทำของอะไรสักอย่าง โน เดี๋ยว โอเค หมุนหมุนหมุนขึ้นมา โอเคลงข้างล่างนี่ สุดยอดสุดแจ่ม ติ๊กตักตักติ๊กติ๊กตักตักติ๊กไอ้บ้า มันเหมือนจริงๆเลยนะติ๊กตักตักติ๊ก อย่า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 โอเค ดีครับ นี่มันเป็นแบบกับดักปะวะเดี๋ยวผมขอดูดีๆก่อน เสียวมาก นี่ก็ขึ้นได้หมดเลย ได้หมดเลย ว้าวซ่ามาก โอเค มันเป็นอย่างนั้นก็เป็นที่ให้ขึ้นเหรอวะทำหน้ากลัวมากเลยนะครับ อ้าว เป็นกลไกปะวะ ใช่ครับมันเป็นกลไก ลงแล้วเนี่ย เอา อีกทีนึงดิ โอเค ตรงนี้ไปได้ผลักไป อึบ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  ผมว่าจะไปสอบ Exit Exam ซะหน่อย ไม่รู้ว่า จะไปตอนไหนดี โควิดเยอะเหลือเกินครับ <laughs> อะไรวะเนี่ย ไปปอม อ่ะ ตรงนี้แล้วกันขึ้น แล้วเนี่ย ไม่อันนี้ขึ้น โอเค เอาทางตันทั้งนั้น เอาไงอ่ะนี่ไงขึ้นผลัก มาผลัก ผลักไป แล้วยังไงต่อวะ เอาผลักแล้วล่วงดิ แล้วเนี่ย โอเคผมจะเอาขึ้นแล้วกัน มีอันนึงที่ยังไม่เขียวครับตอนนี้ ลองดันอันนี้ลง แล้วดันอันนี้ขึ้นลงได้ไหม นี่ก็ลงเหมือนกันเอาไงดีวะผมวาดภาพไม่ออก โอเคขึ้นให้หมดก่อนแล้วกันนะ นี่ด้วย เดี๋ยวผมจะบ้าๆไป ไม่ได้ดิมันต้องแบบตรงนี้ได้ก่อน เนี่ยเบียดลงไม่ได้อ๋อนี่ แล้วก็ปีนขึ้น แล้วก็ขึ้นตรงนี้ สวย กระสุนระเบิด ลงข้างล่างครับปรับ เบิดแสงแฟลช ทับทิมเลือดพิราบเม็ดใหญ่ กระสุนแมกนัมอ้าวเยี่ยม .45ครับ แมกนัม คุณปลดล็อกมันแล้ว เฮ้ยอะไรเนี่ยเห็นแว่วๆ trap ครับกับดักระเบิด อุ้ย คือมองขึ้นไปปุ๊บนี้แบบตกใจอ่ะ ไปครับขึ้น เต็กเต็กเต็ก เต็ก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  เย้ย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  อ่ะ ครับตรงนี้โอเค อ่ะ เอ๊ะมันโผล่ตรงไหนวะเนี่ย โผล่ตรงไหนวะ มันโผล่ที่เดิมนี่หว่า โอเค เอา เจริญ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวผมขอตัดไปตรงไฮเซนเบิร์กเลยแล้วกันครับที่เหลือมันก็แค่ฟาร์มเล่นๆนะไม่มีอะไรมากให้ฟาร์มนะครับ ครอบคลุมแหละเอ้า ไม่ต้องไปแล้วทีนี้ถ้าเข้ามาถึงขนาด ปราสาท ป้าแล้ว วิ cutscene เหรอ เอ้า cutscene เหรอวะเนี่ย ไม่น่าใช่มั้ง ว้าว